ครับผมอุเทน ประยูรวงศ์นะครับอยู่บ้านหนองกลางครับทำไร่อ้อยอยู่โซนหนองกลางครับ ก็ทำไร่อ้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไร่อ้อยแล้วก็มีมันสำปะหลัง พ่อทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่แล้วก็คือทำไร่อ้อยมาตั้งแต่เริ่มแรกมีที่ดินเพียงเล็กน้อยก็เริ่มขยับขยายทำมากขึ้นเรื่อยๆจากลูกจ้างมาเป็นเถ้าแก่ขึ้นมาเองครับมี Ford ที เอส หนึ่งร้อยสิบ กับ Kubota หนึ่งร้อยแปดแรงครับผมทำมาตั้งแต่ผมเกิดเลยตั้งแต่รุ่นพ่อมาเลยครับแล้วก็จนมาถึงรุ่นผมตอนนี้ผมก็อายุประมาณสามสิบห้าปีแล้วก็ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว อุปสรรคก็คือเวลาไถจะมีพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผานจะแตกบ่อยคือที่ดินของผมมันหลากหลาย มีทั้งดินทรายดินแดงดินดำมีทั้งหินมีทั้งลูกรังครับ ก็ใช้มาหลายยี่ห้อครับก็มันขึ้นอยู่กับสภาพดินครับที่เราจะใช้ถ้าเป็นดินทรายก็คือผานทั่วไปก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเป็นที่ประมาณนี้ครับมีหินมีอะไรครับก็ต้องใช้เกรดที่มันแข็งแรงขึ้นมาครับ หนึ่งชุดประมาณสามเดือน หน้าหนึ่งผมจะไถประมาณคันหนึ่งประมาณสามร้อยประมาณสามร้อยไร่ ดีครับแข็งครับ สู้หิน ถ้าเป็นเกรดธรรมดาทั่วไปก็คือถ้าโดนชนจังๆก็คือแตกอันนี้ก็คือยังอยู่ได้ครับก็คือใครที่ว่ามีแปลงหิน แปลงแปลงไร่ที่มีหินนะครับ ก็คือเราก็อยากแนะนำจานตัวนี้ครับเพราะว่าสู้หินครับผม ผมจากที่เคยใช้มาก็คือถ้าเป็นเกรดธรรมดาทั่วไปก็เสียหายแน่นอนครับถ้า ใช้ของเบมโบก็คืออยู่ได้ครับผม จานไทยเบมโบสู้หินสึกช้าคุ้มค่าทุกใบเยี่ยม